สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับนี่จะพามาชมปืนยิงปลานะครับตัวนี้เป็นมือสอดรางเคทูนะครับเป็นรุ่นมือสอดรางเคทูนะครับเป็นงานไม้ประดู่แอฟริกานะครับเป็นงานไม้ประดู่แดงนอกนะครับประดู่นอกนะครับสวยๆเลยนะครับสีมันจะแดงจัดมากนะครับแล้วก็ตัวรางเนี่ยเป็นรางเคทูซึ่งรางเคทูเนี่ยจะหนากว่ารางเควันครึ่งหนึ่งนะครับหนากว่ารางเควันแทบจะเท่าหนึ่งนะครับก็จะมีน้ําหนักหน่อยแต่ว่าแลกมาด้วยเราจะได้ความแข็งแรงนะครับแข็งแรงมากๆนะครับตัวนี้ตัวรางเคทูนะครับ แข็งสุดๆนะครับอ่าระบบไกลกล่อง Easy Lock s a t l l t นะครับระบบไกลมีตัวช่วยล็อกนะครับตัว Easy Lock นะครับตัวนี้ Easy Lock นะครับแล้วก็มีเซฟนะครับป้องกันการลั่นนะครับเข้าเซฟปลดเซฟยิงนะครับเข้าเซฟเหนี่ยวไกลไม่ได้นะครับปลดเซฟยิงได้นะครับตอนนี้ระบบไกลผมรับประกันให้ตลอดชีพนะครับสึกร้อมีปัญหาสงลับมาาคลมได้เลยนะครับตัวล่าง k 2เนี่ยเมื่อก่อนระบบไกลผมจะบังคับใช้ได้เฉพาะลูก5มิลนะครับตอนนั้น เราต้องการให้ลูกค้าใส่เฉพาะลูก5มิลยิงเพราะรางเกทูเนี่ยเราจะออกแบบมาสําหรับลูกดอก5มิลมันจะพอดีกับรางเลยนะครับจะฟิตพอดีกับรางเลยฟิตแต่ไม่ฝืนนะครับจะกระชับพอดีเวลายิงจะมีความแม่นยํามากนะครับถ้ารางเกทูยถ้าใส่กับลูก5มิลนะครับเราก็เลยออกแบบระบบไกให้ใส่กับลูก5้ามิลได้เท่านั้นนะครับไปใส่ลูก4มิลไม่ได้นะครับมันก็ใส่ได้ครับมันจะเกี่ยวนิดเดียวนะครับบางทียิงไปนานๆไปมันก็จะหลุดนะครับมันก็ใช้ยิงได้นะครับเมื่อก่อน แต่ตอนนี้นะครับเราออกแบบมาใหม่แล้วนะครับตัวระบบไกลเนี่ยเราทําให้ใส่ลูก4มิลได้ด้วยนะครับเผื่อลูกค้าเอาไปแล้วมีลูก4มิลอยู่แล้วนะครับหรือต้องการใส่ลูก4มิลก็ใส่ลูก4มิลได้เลยนะครับตอนนี้ใส่4มิลยิงได้ด้วยนะครับตัวไกลนะครับแต่นะครับลูกดอกที่เราแถมไปให้เราจะแถมเป็นลูก5มิลไปให้นะครับก็คือมันจะมีความแม่นยํานะครับมันจะกระชับตบารางแล้วก็มีความแม่นยําแต่ถ้าลูกค้ายิงไปแล้วมันขาดมันหายจนลูกดอกมันหมดแล้วนะครับถ้า ลูกค้าหาที่ซื้อไม่ได้นะครับหรือว่าเรามีลูกดอกซีมินอยู่แล้วเราอยากจะใส่ยิงก็ใส่ยิงได้เลยนะครับตอนนี้สามารถใส่ลูกซีมินได้แล้วนะครับตอนนี้นะครับตัวงานนะครับให้ดูใกล้ๆนะครับเป็นงานปะดูนอกนะครับเป็นไม้ปะดูแอฟริกานะครับเนื้อไม้มันจะแดงแดงเข้มมากนะครับดูแดงจัดมากนะครับแดงเข้มนะครับทุกตัวนะครับตัวนี้ราคา2อ0พนะครับ ดืมแจ้งราคาตั้งแต่ตอนแรกนะครับตัวนี้ราคา2,800บาทนะครับทรงมือสอดนะครับทรงมือสอด2,800บาทนะครับมีอุปกรณ์ให้ครบชุดพร้อมใช้งานนะครับก็จะมียางให้ให้2ชุดนะครับลูกดอก2ลูกยาง2ชุดลูกดอก2ลูกท่อ P ี100ปอนด์1ชุดแบบนี้นะครับตัวปีกข้างคาวเป็นปีกอลูมิเนียมนะครับเป็นปีกอลูมิเนียมขนาด50เซนนะครับตัวนี้นะครับเป็นปีกที่ผมออกแบบมาใหม่นะครับปีกอลูมิเนียมตัวนี้นะครับ เป็นปีกเฉพาะของค่ายเรานะครับก็ออกแบบมาครบทุกอย่างเลยนะครับใส่โรลเลอร์รองรับโรลเลอร์ได้นะครับตัวนี้โรลเลอร์ได้ใส่เป็นยิงธรรมดาได้นะครับแล้วก็มีน็อตใส่น็อตบูทไปก็ได้นะครับแล้วแต่ลูกค้าจะไปเลือกใส่เลยนะครับก็ที่เราให้ไปก็จะเป็นปีกแบบนี้นครับปีกอลูมิเนียมแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ก็ให้ยางไป2ชุดก็ใส่กับดูสไลด์ได้ปกติเลยนะครับก็มัดปมยางแล้วก็สอดเข้าไปตรงนี้ก็ใส่กับดูสไลด์ยิงได้เป็นปกติเลยปีก50เซนนะครับ หรือว่าลูกค้าที่เคยใช้เป็นปีกน็อตบูทนะครับเป็นน็อตบูทนะครับก็ใส่เป็นน็อตบูทปลายปีกเราก็ทํารูรองรับไว้ให้นะครับส่วนลูกค้าที่สั่งโรเลอร์ไปใส่เพิ่มนะครับเราก็มีโรเลอร์รองรองรับไว้ให้หมดนะครับเนี่ยตัวนี้สําหรับ2รูนี้เป็นสําหรับรูโรเลอร์โรเลอร์ที่เป็นโรเลอร์สแตนเลสโรเลอร์ครอบนะครับส่วนตัวนี้2รูนี้ก็จะเป็นรูโรเลอร์เปลือยนะครับตัวนี้ปีกตัวนี้เราออกแบบมาให้ใส่โรเลอร์คู่ได้ด้วยนะครับ ใส่โรเลอร์คู่เลยนะครับเนี่ยครับจะเป็นโรเลอร์เปลือยโรเลอร์ซูปปเปอรีนนะครับใส่คู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ล็อกอยางตรงนี้กับตรงนี้นะครับก็จะเป็นปีกโรเลอร์คู่ด้วยได้ด้วยนะครับตัวนี้แต่ชุดโรเลอร์ลูกค้าต้องซื้อเพิ่มนะครับก็คือเนี่ยเราให้ไปเราให้เป็นปีกธรรมดาไปแบบนี้นะครับแต่ถ้าลูกค้าจะไปลองใส่ล้อโรเลอร์ก็ใส่ทีหลังสั่งซื้อทีหลังก็ได้นะครับหรือจะซื้อไปสั่งซื้อไปไปพร้อมเลยก็ได้นะครับโรเลอร์คู่ละร้อยห้าสิบบาทนะครับโรเลอร์ซูเปอรเนี่ย คู่ละร้อยห้าสิบาทมันต้องใส่สองคู่นะครับที่จะยิงยางสองเส้นได้หรือจะใส่โรเลอร์เป็นโรเลอร์เดียวก็ใส่ได้นะครับโรลเลอร์เดียวก็สั่งไปคู่เดียวนะครับก็ใส่เป็นยางเส้นเดียวได้นะครับถ้าจะใส่โรเลอร์คู่เป็นยางสองเส้นก็สั่งโรเลอร์ไปสองคู่นะครับก็คู่ละร้อยห้าสิบาทนะครับส่วนยางก็ต้องเปลี่ยนนะครับยางต้องยาวกว่านี้นะครับยางตัวยางเนี่ยเราตัดเป็นยางเป็นปีกธรรมดาไปให้นะครับก็ต้องเปลี่ยนยางก็ชุดละร้อยนะครับสั่งซื้อเพิ่มได้นะครับลูกดอกลูกละห ประมาณนี้ช่องทางการติดต่อตามนี้เลย0ูนย์เก้าเจ็ดสองหกนะครับอ่าแต่เราก็แนะนํานะครับแนะนําให้ใส่ย,ยิงเป็นตัวนี้มันก็แรงอยู่แล้วนะครับเราใส่ย,ยางไป้อชุดสชุดก็ได้นะครับนี่ครับมันมีรูรองรับไว้หมดนะครับก็ปีกเนี่ยเราทําล่องสไลด์ให้รับยางได้4ชุดนะครับ,ส,รบสามารถใส่ยางรับยางได้4ชุดนะครับตัวนี้นะครับถ้าเป็นโรลเลอร์ก็ใส่2นะครับ แล้วก็ใส่เสริมได้อีกเป็น3นะครับหรือจะใส่ตรงบูตปลายปีกเลยก็ได้นะครับเราทารองรับไว้ให้หมดนะครับแต่ชุดที่เราให้ไปก็จะเป็นปีธรรมดาก็ใส่กับรองสไลด์ได้เลยนะครับ2,800บาทนะครับในราคา2,800บาทนี่ครับได้ครบชุดแบบนี้นะครับอย่าง2ลูก2ท่อพี1หนึ่งนะครับระยะชักนะครับก็จากหน้าไกลจนถึงตําแหน่งนี้นะครับใต้ปีกนะครับจากหน้าไกลเนี่ยเจ็ดสิบเซนนะครับจากปลาย จากปลายมาถึงประมาณตำแหน่งตรงนี้นะครับตราตำแหน่งยางเนี่ยอ่าสี่สิบเซนนะครับก็เป็นรางร้อยยี่สิบเซนนะครับรางร้อยยี่สิบเซนชักเจ็ดสิบนะครับทิ้งปลายถึงตำแหน่งยางนะครับสี่สิบเซนนะครับประมาณสี่สิบสี่สิบหน่อยๆนะครับอ่าทำไมผมถึงต้องเอาเป็นระยะยางปีกแต่ละรุ่นมันจะโค้งไม่เหมือนกันนะครับเนี่ยเห็นไหมบางรุ่นก็มันจะโค้งลงมาเยอะนะครับตำแหน่งยางก็จะต่ําลงมาอยู่ตรงนี้นะครับ บางรุ่นมันตรงตำแหน่งยางก็จะอยู่สูงนะครับนะครับเราวัดเอาตรงนี้มันก็ไม่ได้ครับเราต้องวัดเอาตำแหน่งยางเพราะปีกแต่ละรุ่นมันไม่เหมือนกันนะครับก็เลยตัวนี้ก็เลยถ้าวัดจากปลายมาถึงตำแหน่งตำ,ตำแหน่งยางถึงตำแหน่งยางก็ประมาณสี่สิบเซนสี่สิบหน่อยหน่อยประมาณนี้นะครับก็ตีสว่าเป็นระยะรางร้อยยี่สิบเซนชักเจ็ดสิบทิ้งปลายสี่สิบนะครับตัวนี้ สองพันดร้อยบาทนะครับให้ดูรูปทรงมานะครับต่อท้ายนะครับท้ายไม้ตัวเดียวกันนะครับท้ายก็เป็นไม้ประดูนอกแล้วก็ขั้นกลางเป็นไม้ขี้เหล็กนะครับประมาณนี้นะครับใครสนใจรุ่นมือสอด่างเคทูนะครับตัวนี้ช่องทางติดต่อฝากไว้อีกครั้งหนึ่งศูนย์เกเจ็ดสองหกดหกห้านะครับติดต่อมาได้นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ